เฮ้ย เตะกันให้ฟัน พังไปข้างหนึ่งเลย เฮ้ยไอเราก็พูดเหมือนคนเมาซะด้วย เฮ้ยได้มา 2,280 บาทนะครับท่านผู้ชม เตะกันต่อดีครับ เข้าอีกแล้วอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีด้วยนะครับพบกับผมขุนช้างNO.1เหมือนเดิมนะพี่ๆนะวันนี้มากับเกมงวงทงมวยไทยมวยอะไรไม่รู้อะจะโดนน็อกหรือจะโดนเกมน็อกหรือจะเกมโดนน็อกกันแน่นะ มากับทุน 1,200 อะไรวะเนี่ย อ๋อเมื่อกี้เข้ามาเล่นแล้ว ก็เลยออกไปลองรีวิวดู วันนี้มากับเบ็ดที่5 บาท5 บาท จะได้หรือเปล่าได้ ไป จะโดนมวยน็อกหรือเปล่านะ เฮ้ยจะไม่มาจริงเหรอ ขอเสียงขึ้นหน่อยละกัน ตักตึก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 ตัก เฮ้ยเข้ามาเข้า ไอเราก็ลุ้นให้เข้า เตะกันให้ตายไปเลยมึงอ่ะ ได้มา760 บาทนะครับ ทุน 1,300 เนาะเมื่อกี้นี่ เป็นไงแบบต่อเนื่องต่อเนื่องอะต่อเนื่องต่อเนื่องอะ ได้มา 1,900 ครับ เฮ้ยขนาดเบ็ดละ5 บาทแล้วเนี่ย บอกแล้วมันเตะกันตาย ไอเราก็อยากได้ตังค์เยอะซะด้วยไปกันที่เบ็ดละ10 บาทเลยละกันไม่รีรอช้าอะไรหรอก เงินก็เงินเรา ใช่ไหมท่านผู้ชม ปั๊บ จะมาหรือเปล่าจะมาอีกหรือเปล่าจะให้อีกหรือเปล่าเฮ้ย เตะกันให้ปัน พังไปข้างหนึ่งเลย เฮ้ยไอเราก็พูดเหมือนคนเมาซะด้วย เฮ้ยได้มา 2,280 บาทนะครับท่านผู้ชม ไปกันต่อดิครับ เขาอีกแล้วอ่ะ แตกแบบต่อเนื่อง ได้มา395 บาท ได้มา 1,230 บาทนะครับ เฮ้ย เกินไปนะ ได้มา 3,690 บาทนะครับ ไอ้ทุนเราก็ 1,300 ไงวันเนี้ย พี่ๆว่า เราจะหาตังค์ไปนวดดีหรือเปล่านะ ไอ้เราก็ปวดคอซะด้วยเอ้ย ปวดคอ ถ้าเราอยากไปเราต้องเพิ่มเบ็ดพี่ เพื่อความเสี่ยง เมียผมก็เริ่มเสี่ยงเงินเสี่ยงทองเฮ้ย อันนั้นซ่อนอันนั้นซ่อน ภาษาอีสานเขาเรียกเสี่ยงนะ ภาษาอีสานวันละคำก็มาวะ เสี่ยง ไหม <coughs> แตกแบบเต็มตาแตกให้ดูแบบหน้าจอแตกเลยหรือเปล่านะเป็นไงได้มา 9,000 นะคุ้มหรือเปล่ากับความเสี่ยงครั้งเนี้ย แต่ไม่เคยเข้าสกง scatter เลยนะมวยไทยผมอ่ะ แล้วเธอก็ไปแบบมิดอิ่มซิม โอ้ยไม่มาเลยอ่ะ ถ้ามันจะแตกยังไงมันก็แตก เป็นไงล่ะ เต็มหน้ากระดานไปดิ ได้มา 2,460 บาทนะครับท่านผู้ชม รอบเนี้ยมาแบบงงๆได้มา 3,040 บาทนะครับ น่าจะพอแล้วนะ ให้ขุนช้างมึงน่าจะพอแล้วนะ นวดตอนเย็นเนี้ยเนี่ย 10,000นี่ได้แบบชั้น VIP เลยนะ ป้าบ โอ้ยพอแล้ว ฝากพี่ๆใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาดูผม วันนี้ไอ้ขุนช้างก็จะขออปยาลาก่อนนะ จะไปนวดแล้ว เสียงก็ไม่มีแต่จะไปนวด ฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเห็นไหม หาทุนไปแบบ เป็นนวดอ่ะ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะพี่นะอยากให้รีวิวเกมไหนให้ดูก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับเม้นกันเข้ามาได้นะวันนี้ขอบยาลาและบ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง